โอเคนะครับ พี่โออยากทราบเกี่ยวกับว่าถ้วยรางวัล best สวยๆนะมีกี่กี่รางวัลครับ
ถ้วยรางวัล best มีสองรางวัลครับแบ่งเป็น
สองรางวัล
best ครีบสั้นกับ best ครีบยาว
อ๋อที่สวยๆนั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วแล้วที่หนึ่งแต่ละคลาสมีถ้วยให้ไหม
ครับหนึ่งถึงห้าแต่ละคลาสมีถ้วยให้ก็จะแบ่งเป็นคนละสีครับแต่เป็นถ้วยแบบเดียวกันครับ
อ๋อกี่รางวัลครับ
เป็นห้ารางวัล
ห้ารางวัลหนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่ครับ
ครับแล้วประกวดกันกี่คลาสครับ
ประกวดกันสามสามสิบแปดคลาสครับ
สามสิบแปดคลาสแสดงว่าถ้วยคูณห้าเข้าไป
ครับแต่มี ใช่ครับ
โอ้ <laughs> แล้วค่าสมัครเท่าไหร่นะครับ
ค่าสมัครตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแล้วมีถ้วยให้
ใช่ครับถ้าได้รางวัลถ้าได้ถ้วย
โอ้สามสิบแปดคลาสห้าใบโอ้ไม่ใช่เล่นนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อครับผมแล้วก็จะมาตัดสินตอนเมื่อกี่โมงครับ
แต่ก็ เริ่มตัดสินตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครับตอนนี้กำลังตัดสินอยู่ครับ
ครับ อ๋อครับผมแล้วแล้วพรุ่งนี้มารับถ้วยหรือว่ายังไงครับ
ใช่ครับพรุ่งนี้รับถ้วยแล้วก็รับปลากลับด้วยครับ
อ่าโอเคครับพี่โอได้ข้อมูลดีๆจากน้องน้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อเพชรครับ
เพชรนะครับมีชื่อเฟซไหมครับผม
ชื่อแกนเดเบต้าครับ
อะไรนะครับ
แกนเดเบต้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอจะแคปหน้าจอแล้วให้เพื่อนๆสนใจนะครับที่ที่ฟาร์มเลี้ยงปลาอะไรอยู่ครับ
ขายปลาจีนปลากัดจีนเป็นหลักครับ
ปลากัดจีนอ๋อนะครับมีได้ได้อีกอันเนี่ยติดตามด้วยนะครับพี่โอได้มิตรภาพดีๆอีกแล้วขอบคุณมากครับผม
ครับ